งานศิลปะค่ะมันเป็น practice แล้วมันเป็นทักษะที่เราต้องฝึกฝน performance ก็เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าจริงๆแล้ว performance เนี่ยทำยังไงก็ได้รูปแบบไหนก็ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว performance เองเนี่ยมันก็มีทักษะที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายพอสมควรนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวิชาค่ะรายวิชาศิลปะการแสดงทางทัศนศิลป์ หรือว่า performance art ค่ะ เนื่องจากว่าในรายวิชานี้ค่ะ เราจะเน้นว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะสามารถใช้ร่างกายของเราในฐานะที่เป็นทัศนธาตุหนึ่งของทัศนศิลป์ค่ะ อันแรกเลยค่ะ คือในรายวิชาของเราอะค่ะ เราได้คุยกันกับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนว่าเราไม่ได้มาสอน อันดับแรกคือเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แต่สิ่งที่เราจะมาหาแล้วก็ค้นคว้าไปด้วยกันก็คือว่าเราจะมาหาความเป็นตัวเองก่อน อันดับแรกก็คือ be relax ค่ะ ก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายที่สุด หาตัวเองให้เจอว่าความรู้สึกที่เราสบายใจเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาหากันว่าไอ้อัตลักษณ์ที่เราเป็นหรือว่าสิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราสบายใจที่เราอยากจะทำคืออะไร แน่นอนว่ามันมีเรื่องของทักษะเข้ามาเนาะ เพราะว่าในในในแง่ของวิธีการเรียนรู้เนี่ยค่ะ เราต้องเรียนรู้เรื่องลมหายใจ เรื่องโฟกัส เรื่องการ concentrate เรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะใช้ร่างกายกับวัตถุร่างกายกับพื้นที่ จนไปถึงการที่เราจะสื่อสารแนวคิดทางทัศนศิลป์ได้ยังไงบ้าง คือทุกๆปีนะคะในรายวิชานี้ก็จะมีการจัดเป็นคล้ายๆกับลักษณะของอีเวนต์ขึ้นมาเป็น performance art event เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยค่ะได้มีโอกาสที่จะเปิดหน้าที่เปิดงานให้ตัวเองว่าเราเวลาที่เราทำงานกลุ่มด้วยกันเนี่ยใครจะต้องทำรับผิดชอบส่วนตรงไหนบ้าง และอันที่สองคือเราได้เผยแพร่ผลงานให้กับคนภายนอกได้รับทราบด้วย เนื่องจากหนึ่งเรามีกระบวนการในการที่เราสื่อสารกับคนในกลุ่มด้วยกันใช่ไหมคะเริ่มให้ข้อคิดเห็น แล้วก็ค่อยๆขยับไปเป็นกลุ่มที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น จนในที่สุดก็จะมีคนภายนอกที่จะเข้ามาดูผลงานของเรา เพื่อที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยรู้สึกไม่ต้องกังวลมากกับการที่จะต้องไปปะทะกับคนดูตั้งแต่แรก แต่เราจะมีลำดับขั้นในการที่จะค่อยๆทำให้นักศึกษาเข้าใจ วิธีการที่จะปะทะกับคนดูในลักษณะต่างๆ เนื่องจากการแสดงทางทัศนศิลป์หรือการศิลปะสื่อแสดงเนี่ยจะไม่ใช่การแสดงที่แยกคนดูกับผู้แสดงหรือว่าศิลปินเนี่ยออกจากการขาดโดยตรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการวางรูปแบบของศิลปินด้วยค่ะว่านักศึกษาจะวางรูปแบบอย่างไรบ้าง เพราะอย่างที่บอกว่าศิลปะการแสดงทางทัศนศิลป์เนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างทางด้านความคิด แล้วก็รูปแบบวิธีการ แต่ว่าเราก็จะมีเส้นในการวางการทำงานของเราเหมือนกันว่า เวลาที่จะสร้างผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยจะต้องมีความละเอียดรอบคอบ ในเรื่องของการวางสเกจในเรื่องของการวางวิธีแนวความคิด แล้วคุณต้องเรียนรู้และเข้าใจหรือว่าวิจัย เพื่อที่ว่าเวลาที่เกิดเหตุเฉพาะหน้า เพราะว่างาน perform เนี่ยเป็นงานที่เราต้องปะทะกับสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ให้ได้ดีที่สุดก็คือว่าเราต้องเข้าใจวัสดุที่เราใช้ หรือว่าสิ่งที่เราเอามาใช้ประกอบกับงานทางทัศนธาตุของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของเราเอง คือในการทำ performance เนี่ย โดยหลักการแล้วเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีการวอร์มร่างกายก่อน เนื่องอย่างที่บอกไปแล้วว่าเนี่ยเราถือว่าเป็นทัศนธาตุหนึ่งทางทัศนศิลป์ เหมือนสีเหมือนดินเหมือนปูนเหมือนปั้นน่ะ ดังนั้นคือเราก็ต้องวอร์มร่างกายก่อน เพื่อทำให้มันพร้อมที่จะเอาไปใช้งานในการที่เราจะเอาไปสื่อสารประเด็นต่างๆของเราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า โอเค อีกทีหนึ่งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ บิดอีกข้างหนึ่งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ คราวนี้ขึ้น ปึ๊บ อืม ขึ้น โอเค เอาแขนหน่อย แขนหน่อย อ่ะ บิดไปทางขวาไป้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไป เปลี่ยน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ยืดขึ้นไป โอเค อ่า ปล่อยมือข้างๆลง อ่ะ กดไปนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค อ่ะ ขยับขา ขยับขา โอเคค่ะ อ่ะ ตีผีเสื้อแป๊บหนึ่ง กุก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 อ่ะ มันเหมือนต้องวอร์มร่างกายเพื่อให้มันพร้อมที่จะเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราเรียนไปอย่างเงี้ย เอ่อ จะเห็นว่าอาจารย์จะมีแบบ practice ให้ทำ อาจารย์จะเรียกว่า practice อ่ะ เอาพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อ่า ดีมาก โอเค อ่ะ สะบัดร่างกาย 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 สะบัดทั้งหมดอะแล้วสะบัดหัวด้วย เอาสะบัดเอว เอวไปด้วย เออ ตัวเอว เออ สะบัดให้หมดเลย เงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ คราวนี้เดินไป มันต้องมีคนนำเขาไปสู่จุดที่เขาเข้าใจก่อน หมายความว่าอะไร หมายถึงว่าเป้าหมายที่เราไปด้วยกันน่ะ พอเขารู้แล้วเขาจะไปเองได้ งานศิลปะมันเป็น มันเป็นทักษะ มันเป็นสิ่งที่มันต้องมาฝึกด้วยกันนิดนึง เพื่อที่จะเข้าใจตรงจุดตรงนี้ คือเราอยากให้เรียนรู้ว่าร่างกายใช้ยังไง ลมหายใจได้ประมาณไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไป เราเดินให้มันทั่วทุกมุม มุมไหนจุดไหนยังไม่เคยเดิน เร็วขึ้น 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 เร็วขึ้นอีก ไป เร็วขึ้น ไป หยุด หายใจ หายใจ อย่าลืมหายใจ เดินช้าค่ะ รู้ตัวเองเนาะตั้งแต่หัวจดเท้า ฝ่าเท้าที่เดินนะหายใจอย่าลืมหายใจ อย่าลืมหายใจอย่าลืมหายใจ ศิลปินต้องรู้อะค่ะว่าคุณหายใจได้นานเท่าไหร่ คุณกั้นหายใจได้นานไหมคุณอยู่นิ่งๆ ได้นานเท่าไหร่หรือว่าคุณไม่ใช่เป็นคนนิ่งเลยคุณก็ไปทำงานอีกแบบหนึ่งที่อาจจะใช้ความว่องไวในการทำงานก็ได้ทั้งหมดเลยค่ะดังนั้นมันก็เลยกลับไปที่โจทย์แรกอะค่ะว่าเราถึงเน้นมาหา มาค้นหากันมาทำ practice ร่วมกันเพื่อที่จะค้นหาว่าเรามีความถนัดมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความบันดาลใจอย่างไรในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานทางทัศนศิลป์โดยใช้ร่างกายของเราเป็นวัตถุค่ะ ช้าอีก หายใจ ช้าอีก หยุด ไป ในวิชา performance art เนี่ยค่ะเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าสมาธิเหมือนกันแต่สมาธิเราจะไม่ใช่
จังหวะเดิมนะ
meditation ที่แบบนั่งแล้วก็อยู่กับที่เฉยๆแต่มันเป็นสมาธิที่ต้องนำไปใช้ได้เราจะเรียกว่าการโฟกัสหรือการ
ช้าอีก
concentrate ก็คือการที่เราเพ่งพินิจไปแล้วเราก็สามารถที่จะนำสิ่งนั้นเนี่ยไปก่อให้เกิดพลังหรือ energy ในการที่เราจะสื่อสารกับสิ่งที่อยู่ข้างนอกสื่อสารกับวัตถุสื่อสารกับ space สื่อสารกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเพื่อทำให้เกิดพลังงานบางอย่างและนั่นก็คือสารหรือ message ที่ต้องการสื่อสาร objective หรือว่าวัตถุประสงค์ไปยังผู้ชมจ้ะ
หยุด ค่อยๆนั่งลงค่ะ โอเค เป็นไงคะรู้สึกไงมั่งไม่ได้ทำนาน
อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการการหนึ่งเนาะที่เราจะทำให้ผู้เรียนนะคะได้หันกลับมาสำรวจตัวเองคือการที่ดึงกลับมาอยู่ช้าเร็วหรือว่าการที่มีโจทย์อ่ะมันจะทำให้เขามีสมาธิแต่เป็นสมาธิที่ไม่ได้อยู่นิ่งๆมันจะแตกต่างจากที่ได้บอกไปแล้วตอนต้นว่าถ้าเป็นสมาธิแบบสมาธิ เนี่ยมันก็คือจะอยู่เฉยๆถูกป่ะแล้วก็สมาธิที่ใช้อ่ะมันก็จะดับไปตรงตรงนี้เลยแต่ในขณะที่เมื่อกี้มันก็จะไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์ถึงได้บอกว่าหายใจนะการหายใจมันคือการที่เรากลับสำรวจตัวเองเพื่อที่ให้รู้ว่าเอ้ยตอนนี้เรากำลังเคลื่อนไหวอยู่เคลื่อนเร็วเคลื่อนช้าหยุดอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ตัวเองแล้วมันจะเป็นสภาวะที่เวลาที่เราเอาไปใช้ทำ performance เนี่ยมันเป็นภาวะหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ตัวเองเรียนรู้สภาวะข้างนอกแล้วมันจะมีการสื่อสารระหว่างกันกับพื้นที่ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวอย่าง practice practice หนึ่งที่เวลาที่ เราได้เข้ามาอยู่ในคลาสเนี่ยค่ะเราก็จะมีกิจกรรมพวกนี้แล้วก็ร่วมกันทำไป
เราได้กลับมาสำรวจร่างกายของตัวเองมากขึ้นนะคะว่าร่างกายของเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นมือตาจมูกปากหรือว่าเส้นผม เราสามารถใช้ร่างกายของเราอะ มาแสดงงานหรือว่าแสดงออกทางด้านศิลปะได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุอะไรมากมายแต่ว่าเราก็สามารถสื่อสารมันออกมาได้ผ่านร่างกายของเราค่ะ
การตัดสินใจว่าจะเข้าเอกวิกเนี่ยมันก็มาจากส่วนหนึ่งของวิชา performance ด้วย เพราะว่าในช่วงปิดเทอมเนี่ยเรา ได้มีการทำนิทรรศการด้วยกัน ซึ่งมัน เป็นการทำงานที่เป็นทีมแล้วมัน สนุกนะคะแบบว่าสำหรับการแสดงอันเนี้ยค่ะมันก็โอเค แล้ววิชา performance เนี่ยเวลา คนอาจจะมองว่ามันดูแบบน่าอายนะแบบการที่แบบเราอยู่ต่อหน้าสายตาคนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราได้ลองมา perform อะเรา ได้รู้จักร่างกายของตัวเองมากขึ้น อย่างตัวอาจารย์เองอะเขาก็จะบอกเราเสมอว่าให้มั่นใจในร่างกายของเรา เราไหวเท่าไหนเราก็เท่านั้นเราไม่จำเป็นต้องหลุดโลกหรือแบบสุดเหวี่ยงไปเลยก็ได้เราอาจจะแค่อยู่เฉยๆก็ได้นั่นก็ถือว่าเป็นการ performance เหมือนกันนะคะศิลปะกับร่างกายมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆก็ อยากให้หลายๆคนเปิดใจกับ performance
อาจารย์อยากจะบอกว่าในตัววิชาความเป็นศิลปะเนี่ยมันมีหลากหลายแบบหลากหลายแขนงนะคะ แล้วก็ทุกหลักทุกแขนงเนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจที่หลากหลาย ดังนั้นก็อยากให้นักศึกษาได้ได้ลองลองทดลองหาสิ่งที่เรียกว่าจุด บันดาลของตัวเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุดิบในมือเยอะเนาะเราได้ทดลองอะไรที่มันมันอาจจะชินบ้างไม่ชินบ้าง มันก็จะทำให้เหมือนคล้ายๆกับเราเปิด จุดรับรสของเราอะแล้วพอหลังจากที่เราเปิดจุดรับรสของเราแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราอยากที่จะทำอะไร